วิทยาลัยเทคนิคดุสิตมุ่งจัดการศึกษาด้านวิชาชีพให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของชุมชน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษา เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน รู้เท่าทันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข และเป็นกำลังที่จะพัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าในยุคแห่งข้อมูลข่าวสาร เพราะเป้าหมายในการจัดการศึกษาในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง รวมทั้งหลักสูตรอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายจากต้นสังกัด หรือสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน สังคม และท้องถิ่น วิทยาลัยเทคนิคดุสิตจึงได้เปิดหลักสูตรการเรียนการสอน เพื่อรองรับนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการเรียนรู้ พร้อมพัฒนาฝีมือด้านวิชาชีพอย่างหลากหลาย ทางวิทยาลัยยังมีการส่งเสริมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมและบทบาทในการจัดการเรียนการสอน จึงได้มีการจัดกิจกรรม และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนการสอน เพื่อเป็นการสร้างประโยชน์ และสัมพันธภาพที่ดีระหว่างสถาบัน ผู้เรียน และชุมชน ด้วยกิจกรรมต่างๆ ที่วิทยาลัยได้จัดขึ้นอย่างมากมาย ไม่เพียงแค่นั้น วิทยาลัยเทคนิคดุสิตยังพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ สอดคล้องกับภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง อีกทั้งยังมุ่งพัฒนากระบวนการเรียนการสอน ด้านวิชาชีพให้ทันสมัย และทันต่อเทคโนโลยี จึงทำให้วิทยาลัยได้รับรางวัลในด้านต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง เพราะถือเป็นสถาบันที่มีวิสัยทัศน์ ให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและมีคุณภาพที่ดี สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของแต่ละหลักสูตร สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต และสามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข วิทยาลัยเทคนิคดุสิตจึงเป็นสถาบันชั้นนำที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และพร้อมยืนหยัดภายใต้ปรัชญาประจำสถาบันที่ว่า ทักษะเด่น เน้นคุณธรรม นำวิชา พัฒนาสังคม เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี สิบห้า ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ